ในนาข้าวเนี่ยถ้าเราจะฟื้นฟูสภาพดินเราต้องฟื้นฟูแบบไหนครับ เราก็ต้องทำการนะครับนำเอาฟาง เอาข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เอาต่างๆที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นข้าวเลี่ยนักเกษตรกรนะข้าวลีบนะครับที่มันตกเกลื่อนกลาดนะครับพี่น้องเกษตรกรในไร่ในนาของเราเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยให้หมด นะครับท่านอย่ามองว่าโอ้ยเดี๋ยวถึงเวลาใกล้เกี่ยวใกล้จะปลูกข้าวเดี๋ยวค่อยไปย่อยตอซังเอาพี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งที่นะครับนะดีที่สุดก็คือนะครับนะการย่อยไปเลยพี่น้องเกษตรกรย่อยทิ้งไว้เลยครับ นะเกี่ยวข้าวเสร็จก็ย่อยทิ้งไว้เลยนะครับเพื่อให้เขานะครับนะทำการนะครับหมักตัวเองนะครับกลายเป็นปุ๋ยพี่น้องเกษตรกรจะไปรอเดือนเมษาก็ไม่ได้นะจะไปรอเดือนไปปลายเมษาแล้วค่อยไปย่อยตอซังอย่างเงี้ยพี่น้องเกษตรกรนะไปย่อยนู่นนะครับพอถึงเวลาไปย่อยนู่นเหลืออะไรครับเหลือแต่แก๊สเหลือแต่ต้นข้าวอย่างนี้ให้กลางๆครับไอ้แร่ธาตุที่มันอยู่ในต้นข้าวเนี่ยมันก็ไม่มีละ พี่น้องเกษตรกรมันก็กลายเป็นแค่ฟางข้าวแห้งๆเนาะนะฮะ นู่นนะครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านนะครับนะอยากที่จะนะครับนะฟื้นฟูดินท่าน พี่น้องเกษตรกรอยากฟื้นฟูดินให้มันดีขึ้นท่านไม่ต้องรอให้ถึงเดือนเมษา ท่านไม่ต้องรอให้ถึงต้นพฤษภา เนาะท่านเริ่มเลยครับเกี่ยวข้าวเสร็จพี่น้องเกษตรกรเอาน้ำเข้านาเลย นะแล้วก็ทำการฉีดพ่นชุดฟื้นดินเร่งด่วนเนี่ยลงไปพี่น้องเกษตรกรหมักทิ้งไว้เลยครับนะหมักทิ้งไว้เลยนะครับเพื่ออะไรครับให้มันย่อยตอซังย่อยข้าวดีดข้าวเด้งให้มันกลายเป็นปุ๋ยให้กับดินท่านซะนะครับฟื้นฟูไปซะนะครับเท่านั้นเองพี่น้องเกษตรกรพอถึงเวลาท่านจะมาทำนาท่านค่อยนะครับนะทำการไถปั่นทีหลังเอานะพี่น้องเกษตรกรเนาะพอถึงเวลานู่นพี่น้องเกษตรกรเมษาพฤษภามาเนี่ยเราจะมาทำนาอีกทีนึงถ้าท่านสะดวกก็ซื้อเพิ่มอีกสักชุดนึงนะครับไปใส่เพื่ออะไรครับเพื่อปรับสภาพเพิ่มอีกนะเท่าที่เองพี่น้องเกษตรกรท่านก็ได้ข้าวเยอะเยอะขึ้นนะครับ